แจกสูตรข้าวไข่ข้นหมูกรอบค่ะ มาดูวัตถุดิบกันนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างค่ะ นมข้นจืดค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ไข่ไก่สองฟองนะคะ เนยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆแล้วก็หมูกรอบค่ะ ถ้าคิดว่าหมูกรอบทำยาก ร้านประจำเขามีขายนะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ จิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ เรามาดูวิธีการทำกันค่ะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ใส่เนยค่ะ ไข่นะคะ ไม่ตีป๊ะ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 คลุกอย่างนี้ค่ะ คนอย่างนี้ แล้วใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปค่ะ ตัวที่ทำให้นัวนะคะ นมข้นจืดแนะนำเลย ใส่เนย เนยร้อนละ โอเค มาค่ะ เราใส่ไข่ลงไป ไฟอย่าแรงนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไข่มันไม่สวยค่ะ รอไข่มันเซ็ตตัวนิดนึง เห็นไหมคะ ดูตรงขอบค่ะ ถ้ามันเซ็ตตัวแล้ว คนเข้าค่ะ ค่อยๆ ค่ะ ใจเย็นๆเนาะ ทำกับข้าว ค่ะ เด็กๆชอบนะคะ ทานเป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเอาไปเป็นอีกหนึ่งเมนู เพิ่มเมนูของร้านคุณก็ได้นะคะ แนะนำคือใส่เนย แล้วก็ใช้นมข้นจืดค่ะ มันจะนัวมาก โอเค แค่นี้พอค่ะ เสร็จตัวพอแล้ว เรียบร้อย ไหมคะ ไม่ต้องเอาสุกมากนะคะ มันจะแข็งแล้วก็ไม่อร่อยค่ะโอเค เรียบร้อยค่ะ ข้าวไข่ข้นหมูกรอบนะคะ ลองไปทำดูค่ะ